เทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีรับสั่งไว้เพื่อให้เด็กและประชาชนได้ใกล้ชิดกับศิลปะมากขึ้นติดตามจากรายงานของคุณอรนิตค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เด็กนักเรียนกลุ่มนี้มีโอกาสชมภาพเขียนที่ถ่ายทอดให้เห็นถึงภูมิประเทศอันสวยงามภายในจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นบ้านเกิดของพวกเขา และการได้มาชมภาพเขียนที่หอศิลป์จังหวัดนครนายกก็ทำให้เด็กๆได้มีความรู้เกี่ยวกับภาพเขียนที่สามารถทำได้ด้วยวิธีหรือเทคนิคที่หลากหลาย เด็กหญิงพิมพัฒน์สอนเกตทองซึ่งชอบวาดภาพอยู่แล้วบอกว่าการได้มาชมภาพที่หอศิลป์แห่งแรกในจังหวัดนครนายกทำให้เธออยากจะฝึกฝนทักษะมากขึ้นรวมทั้งยังได้เทคนิคใหม่ๆกลับไปใช้ในการวาดรูป
ได้ไอเดียตรงบ้านคนนะคะ
อือฮึทำไมคะ
เพราะว่าบ้านคนมันเป็น เหมือน มันมีชีวิต
อืม
แล้วก็เหมือนมีผู้คนขายของอยู่จริงๆอะค่ะ
อืม แล้วคิดว่าจะลองไปทดสอบฝีมือตัวเองแบบนั้นดู
ค่ะ
อืมด้วยสีอะไรคะ
สีโปสเตอร์ค่ะ
เด็กๆกลุ่มนี้ยังได้ฝึกอบรมการวาดภาพจากศิลปินด้วย โดยเด็กชั้นประถมศึกษาจะได้ฝึกการใช้สีชอล์กชนิดน้ำมันซึ่งเหมาะกับระดับความสามารถและการเขียนภาพในเบื้องต้น ขณะที่เด็กโตจะได้ฝึกการใช้สีน้ำและการร่างหรือสเก็ตภาพ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกได้จัดขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีรับสั่งไว้เมื่อคราวที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดหอศิลป์จังหวัดนครนายก
ก็พระองค์ท่านเนี่ยก็ได้รับสั่งกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด บอกว่าทำยังไงอยากจะให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้มีโอกาสมาร่วมวาดภาพด้วยกัน คือจะไม่เน้นเฉพาะเด็กและเยาวชนนะคะ
นอกจากจะฝึกอบรมให้เด็กๆแล้วยังมีการฝึกอบรมให้กับครูสอนศิลปะซึ่งจะช่วยให้ครูได้เรียนรู้เทคนิคง่ายๆเพื่อจูงใจเด็กๆให้สนใจการวาดรูป
ก็เนี่ยเป็นเทคนิคอะไรที่แปลกใหม่วิธีการสอนอย่างเมื่อเช้าอาจารย์สอนแบบเทคนิคลากเส้นแบบ เหมือนหลอกล่อให้เขาสนใจแล้วเขาก็จะอยากเรียนรู้อะค่ะ
เหมือนบูรณาการอะ ไม่เริ่มไปแบบวาดรูปไปเลยอย่างเงี้ยแต่เริ่มไปทีละอย่างเริ่มจากผสมหลายๆวิธีหลายๆอย่างแล้วก็มารวมกันแล้วได้เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งเหมือนเอาหลายๆอย่างมารวมกันแล้วได้เป็น หนึ่งงานค่ะ
หอศิลป์จังหวัดนครนายกเกิดจากการทำงานร่วมกันของคณะศิลปินและหลายหน่วยงานของจังหวัดนครนายกโดยตั้งอยู่ภายในศูนย์พัฒนาชุมชนตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก อรณิตเพชรวงศ์สิริรายงาน
ตอนนี้หลายพื้นที่ในบ้านเรากำลังประสบปัญหาเรื่องของภาวะฝนทิ้งช่วงรวมไปถึงพา